เติมสต็อกกันแบบไม่มีขาดนะครับ ใครที่คิดถึง Revo Rocco ต้องคิดถึง เอส ซี Used Car แน่นอนนะครับ เพราะว่า Rocco ผมบอกเลยว่าผมมีสต็อกตลอดแล้วเยอะมากนะครับ ที่สำคัญวันนี้มารีวิวคันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี ยี่สิบสี่ เลขไมล์ สองหมื่น โลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เป็น Revo Rocco ตัวนี้เป็นขับ สอง ล้อนะครับ ไม่ใช่ขับ สี่ นะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ Rocco ขึ้นชื่อว่า Rocco นะครับ เรื่องออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ จัดมาเต็มโตโยต้าจัดเต็มตั้งแต่กำเนิดนะครับ ภายในดุดันสีดำแบบนี้เบาะไฟฟ้าเบาะหนังนะครับ คุมโทนสีดำนะครับ รถคันนี้สีขาวมาดูรอบคัน ล้อเดิมนะครับ Rocco ขอบ สิบแปด ลายหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ roll bar เอกลักษณ์ของ Rocco นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ Rocco ไฟท้ายเลข สาม แล้วก็กล้องถอยมีมาให้แล้วนะครับ คันนี้รถปี ยี่สิบสาม นะครับ จะเป็นตัวที่มีกล้องหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคันแล้วก็มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครที่ตามหา Rocco เกียร์ออโต้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆเฮียหมูแนะนำคันนี้เลยนะครับ ปี ยี่สิบสาม จดทะเบียนปี ยี่สิบสี่ นะครับ เข้ามาดูตัวจริงทดลองขับได้ที่ เอส ซี Used Car พนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คิดถึงรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆเฮียหมูยังมีแบบนี้อีกเยอะนะครับ เข้ามาเลือกมาจับมาจองแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก่อนสงกรานต์โปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอนเฮียหมูจัดให้ครับ